ครับสวัสดีครับนะครับเดี๋ยวจะมาเทสระบบทั้งหมดนะครับก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับตอนบ่ายๆนะครับ เทสระบบให้ทั้งหมดนะครับ ก่อนส่งมอบเนาะระบบแสงสีเสียงนะครับเต็มเหมือนเดิมนะครับ VIP เต็มระบบนะครับ แล้วเปิดเสียงหน่อย เทสระบบแสงสีเสียงนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ เครื่องเสียงบอสวิกทั้งคันนะครับ VIP เต็มนะครับแอร์หลังไมโครบัสเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คระบบนะครับ ก่อนส่งมอบนะฮะ ลูกค้าเดินทางมาจากเชียงใหม่นะครับคันนี้ ติดตามมาจาก YouTube นะครับ ไฟเปลี่ยนสีได้นะครับ อันนี้ใช้เป็น ในทีมฟ้านะครับยังใช้สีฟ้านะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับมีรีโมทเปลี่ยนได้นะครับ เทคระบบให้เรียบร้อยนะครับทุกอย่างคันนี้ แถมพรมหน้ารถให้ด้วยนะครับ เป็นพรมหน้ารถนะครับ ต้องเช็คระบบก่อนส่งมอบทุกคันนะครับคันนี้เดินทางไกลนะครับ เชียงใหม่นะครับ น่าจะถึงช่วงบ่ายนะครับลูกค้า รถต้องสวยต้องพร้อมเดินทางนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะของเหลวเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ระบบไฟนะครับใช้ได้ครบทุกจุดนะครับ ล้างเคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเดินทางนะครับ หล่อๆเลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ ตอนนี้มีอีก2นะครับเก็บงานอยู่นะครับ เสร็จแล้วจะรีบเอามาลงให้ชมกันเลยนะครับ เป็นไงครับ ไปเป็น หล่อๆขับอยู่เชียงใหม่นะครับคันนี้ โอเคนะครับ